เอาถือโอกาสสวัสดีนะครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องเบาๆนะครับ ประชาธิปไตยกับ ระบอบเผด็จการนะครับนะ ประชาธิปไตยเนี่ยเป็นสิ่งที่ประชาชนจะสามารถมีสิทธิ์มีเสียง โดยตัวแทนของตัวเองที่เลือกขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผู้แทนนะครับนะ ผู้แทนราษฎร แล้วประชาธิปไตยเนี่ยเรายังสามารถ ที่จะพูดคุย อ่า หรือแม้กระทั่งลงถนน ข้อทำนำข้อเสนอแนะหรือ ขัดขวาง <laughs> การทำงานของรัฐบาลได้อีกนะแสดงออกได้กว้างขวางว่านะนะ ผมเอาบอกกันเลยบอกกันตรงๆระบบประชาธิปไตยเนี่ยประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็น ได้หลายรูปแบบนะครับนะ เพราะฉะนั้น ก็ให้ประชาชนคิดเอานะครับนะ ส่วนระบบเผด็จการ ระบบเผด็จการทหารเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับนะ อาจจะใช้ม สี่สิบสี่หรือกฎอัยการศึกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะพูดได้ไหม <laughs> ประชาชน ต้องเงียบนะครับนะ พูดได้แต่มีข้อจำกัดคุณจะลงถนนอะไรเดี๋ยวก็โดนจับ อย่างที่เห็นเห็นนะครับนะ เพราะมันเป็นอำนาจเผด็จการเนี่ย เพราะฉะนั้นประชาชนเมื่อฟังแล้วก็ ควรที่จะพิจารณาให้เข้าใจนะครับนะ แต่การปกครองระบบประชาธิปไตยปัญหามันเยอะนะครับนะเนื่องจากว่ารัฐบาลเนี่ยต้องแก้ปัญหา แล้วก็ ต้องฟังเสียงประชาชนนะครับนะ แล้วก็ต้องแก้ไขให้มันเป็นไปตามสังคมนะครับนะ อันนี้มันสิ่งที่ยุ่งยากมาก แล้วก็ระบบเผด็จการ ผมยกตัวอย่างเช่นอย่างคสช.คราวที่แล้วที่ทำไว้เนี่ย สร้างปัญหาให้ชาติ นะครับนะ สร้างปัญหาไว้ให้ชาติตั้งหลายอย่างนะครับนะ ไม่ใช่ว่าเป็นการกู้เงินอย่างเงี้ย เพราะการดำเนินงานอะไรก็ตามมันไม่ต้องมีการลงทุนเมื่อ การกู้เงินหนี้ท่วมท้นแล้วมันก็โอกาสประเทศไทยจะกู้เงินมาบริหารประเทศมันก็ยากนะครับนะ หรือว่าประเทศเราเป็นประเทศที่ยากจนนะครับนะเนี่ยเนี่ยข้อเสีย แล้วยุคคสช.เนี่ย ก็ไม่ได้ฟังประชาชนนะ เห็นไหม อย่างโครงการต่างๆที่เกิดขึ้น ที่สร้างผลเสียให้กับ สาธารณูปโภคต่างๆที่นำขึ้นมารถไฟความเร็วสูงหรือรถไฟความเร็วปานกลางเห็นไหม เรือดำน้ำซื้อมาไม่มีเครื่องอ้าวนี่ปัญหา ไปปิดเหมืองทองอัคราเขา แล้วก็ผลเสียเท่าไหร่นะครับนะ พอปิดเหมืองทองอัคราเนี่ย ต้องใช้หนี้เขาเป็นหมื่นหลายหมื่นล้านนะครับนะ อืม ลองพิจารณาดูนะ แล้วก็โครงการสำคัญสำคัญเนี่ยโครงการจำนำข้าวที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ยนะ รัฐบาลประชาธิปไตยเขาทำไม่ดี แต่รัฐบาลคสชเนี่ยเมื่อยึดอำนาจมาแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะบริหารให้ถูกต้อง นะนะ ก่อให้เกิดหนี้สิน โครงการล้มนะครับนะ แล้วก็ขายข้าวคุณภาพดีเป็นข้าวคุณภาพเสียเห็นไหม เนี่ยตรงนี้เห็นไหม มันต้องโทษรัฐบาลรัฐบาลคสชนะ แล้วอีที่ร้ายที่สุดก็คือ การคอร์รัปชันนี่เกิดขึ้นมากที่สุดเลยนะครับนะ ในยุครัฐบาลเผด็จการเนี่ยผมจะบอกให้ เพราะฉะนั้นผู้นำที่ไม่มีความฉลาด ผู้นำที่ทำงาน รุแก่อำนาจ ไม่ฟังประชาชนนะครับนะมันผิดพลาดได้ง่าย แต่รัฐบาลประชาธิปไตยเนี่ยผิดพลาดได้ยากนะครับนะพลาดได้ยาก เพราะอะไร เพราะว่ามันต้องฟังเสียงประชาชน ประชาชน เขาจะต้องเข้ามา ต่อต้านในสิ่งที่มันไม่ถูกหรือจะให้คำแนะนำโดยเฉพาะไอ้พวกที่เห็นต่างเนี่ยนะ พวกที่เห็นต่างเนี่ยก็จี้รัฐบาล ให้ทำตามใจ เพราะฉะนั้นระบบประชาธิปไตยเนี่ยผมว่ามันดีนะ ความคิดของผมนะ ดีกว่าระบบเผด็จการ แต่ว่าการดำเนินงานมันจะยากนะครับแก้ปัญหายากนะครับเนื่องจากว่า ต้องทำให้มันถูกต้องจริงๆนะครับนะ ปัญหาของคนเนี่ยมันเยอะนะครับนะ เห็นไหม ดัง ประชุม เจ บี ซี เที่ยวที่แล้วเนี่ยก็ ฝ่ายเห็นต่างนะครับก็จี้ให้เปิดเผยเอาวิดีโอมาไปคุยอะไรกันมาถ้าเป็นคสชนี่คุณจะพูดได้ไหมไม่ได้ ก็เงียบ ใช้มสี่สิบสี่เข้าไป ปิดปากประชาชน เพราะฉะนั้น ก็เลือกเอาประชาชนอันนี้ผมพูดในระดับเป็นกลางๆนะนะว่า ใครชอบอะไรแล้วก็พวกไอ้นักวิชาการไอ้พวก นักวิเคราะห์การเมืองที่เสี่ยมที่จะก่อให้เกิดการปฏิวัตินะ ไอ้ตัวพวกนี้สำคัญนะ พวกที่ พวกตัวสำคัญนะพวกเสี่ยมอยากจะให้มีการปฏิวัติปฏิวัติอย่างนั้นไอ้พวกหมอดูอ่ะคู่หมอเดาอ่ะ <laughs> ฟังไว้นะนะเพราะฉะนั้นประชาชนต้องมีความฉลาดขึ้นนะ ต้องทันสมัยต้องคิด ต้องรู้วิธีการแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นต้อง พัฒนาขึ้นนะครับนะ ครับ เพราะฉะนั้น ก็ให้เลือกเอานะครับนะ ประชาชนคนไทยเราต้องเลือกเอาว่า จะเอาระบอบการปกครองแบบใด จะเอาระบอบประชาธิปไตยหรือจะเอาระบอบเผด็จการ มันอยู่ที่ท่าน ระบบประชาธิปไตยท่านเลือกได้แต่ระบบเผด็จการเนี่ยท่านอาจจะเลือกไม่ได้นะ เพราะว่า เผด็จการคือกลุ่มที่เขาเข้ามาไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะอ้าวนี่ก็ผมก็พูดให้ฟังนะครับนะ ให้ท่านพิจารณาไตร่ตรองเอาเองนะครับนะ ผมก็ถือโอกาสจะไว้แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะ สำหรับคลิปผม ใครต้องการสนับสนุนช่องของผมก็สามารถสแกนจ่ายได้เลยนะครับนะ จะเป็นห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยหนึ่งแล้วแต่ความชอบของท่านนะครับนะแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับนะ ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับคลิปนี้ถือโอกาสลาท่าน สวัสดีครับ